สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋ากะ หลังจากไปทำบุญวันแม่มาแล้วนะคะเฮ็ดเวียกไปเมื่อยกะ แวะนะคะ แวะต้นตะขบค่ะพี่น้อง นี่นะคะ แวะต้นตะขบสุกเต็มต้นอีกรอบแล้วนะคะเนาะนี่ สุกอิ่ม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 แบบนี้นะพี่น้องแซ่บเลยนะคะแซ่บแซ่บแซ่บ วิธีกินนะคะนี่ กัดขวนเลย กัดขวนฮะอืม กัดขวนออกเห็นไหมคะ นี่อ่ำเลยบัด อืม บีบ ถ้าสุกอิ่มๆคือบีบเนื้อจะลึดออกมาเลยนะคะ มวมเลยพี่น้อง อืมเนี่ย อืม เอามันได้ออกก่อน นะคะมันเล็ดออกก่อน นี่พี่น้องสุกอิ่มๆนะคะ บีบบีบนวดนวดจังสิกับมุมเลย อืม บางคนก็กินเปลือกนะคะ กินเปลือกก็ได้นะคะ แต่ว่าจะออกฝาด ถ้าสุกแห้งๆกับบ่ฝาดบันไดนะคะ กินได้นะคะ นี่ค่ะ ตะขบยักษ์ของเรา สวยๆลูกใหญ่ๆจ้ะ